จากผักเล็กๆน้อยๆมันก็สามารถเก็บหอมรอมริบเป็นเงินเยอะนะ
จากเมื่อก่อนได้แค่หลักร้อยตอนนี้เป็นหลักพันแล้วนะคะ ต่อวัน
ปลูกวันละเล็กวันละน้อยเราไม่ต้องปลูกเยอะ
ที่นี่จะเน้นอินทรีย์เพราะว่าเราเน้นสุขภาพลูกค้าเขากินกินของเราปุ๊บปากต่อปากบอกกันต่อๆเลยพี่ เดี๋ยวนี้มันมีคนเข้ามาหาเราเลย เราก็มีรายได้ที่บ้านเลย
สวัสดีครับผมนายอนุศรีคะเรศครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อังคณาศรีคะเลศนะคะ อยู่ที่ไฉไลฟาร์มเกษตรอินทรีย์จ้า ตั้งอยู่ที่อำเภอพรานกระต่าย ตำบลถ้ำกระต่ายทอง จังหวัดกำแพงเพชรจ้ะ ที่สวนก็จะมีปลูกแบบหลากหลายค่ะ ที่หลักๆคือเป็นผักค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสวนปลูกผลไม้หลากหลาย เลี้ยงปลา เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ค่ะ รายได้มันก็จะหมุนเวียนในสวนของเราค่ะ ทำมาได้หกปีนี้แล้วค่ะ ที่ว่าทำมาเรื่อยๆเลยที่เน้นๆเลยจะมีช่วงสามปีท้ายเนี่ยค่ะ ที่หนักๆเน้นๆเลยค่ะ
จุดกำเนิดทีแรกนะพี่ตอนแรกอ่ะผมอ่ะเดินตามแม่เห็นแม่มาอยู่ทีแรกกับแม่ผมมาปลูกปลูกผักเล็กๆน้อยๆแหละเขาก็กระจกปลูกคนแก่เนาะก็เห็นดูเขาว่าเขาไปช่วยเขาปลูกคราวนี้พอปลูกไปปลูกมาแกก็เก็บไปขายแม่ผมก็ทำงานแค่หน่อยเดียวนะวันตอนเย็นเขาก็ไปจกปลูกหน่อยนึงพอตอนเช้ามาแกก็ไปเก็บเล็กๆน้อยๆใส่ตะกร้าถีบจักรยานไปขายตามหมู่บ้านน่ะแจกเขามั่งเหลือก็ขายตอนวันหนึ่งแกก็มานับตังค์ให้ดูวันหนึ่งอ่ะแกได้วันละสองร้อยกว่าบาทมากกว่าผมไปรับจ้างเขาอีกอ่ะผมไปรับจ้างเขาวันละห้าสิบบาทนะเมื่อก่อนอ่ะใช้เวลาหมดวันเลยนะตัดอ้อยถางหญ้าอ้อยกว่าจะได้ตังค์อ่ะแต่แม่ผมมาเก็บผักไปแป๊บเดียวอ่ะเขาได้เงินวันละสองร้อยก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้ผมกลับมาทำการเกษตรที่นี่เลยพอมาอยู่ได้สักพักนึงก็มีเกษตรอำเภอพวกกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเขาก็มาอบรมเขาก็มาสอนได้คำแนะนำจากเกษตรเขาให้มาทดลองปลูกผักเอาไว้กินเพื่อสร้างรายได้
อืม ลองทำแบบเฉพาะไว้กิน เหลือกินก็เอาไปแบ่งเพื่อนบ้านมั่ง นี่ทีนี้กลายเป็นแบบว่าจากเขาได้กินของเราอ่ะ เขาเกรงใจเขาก็ซื้อเรากิน เอาไปเอามาก็กลายเป็นแบบว่าเหมือนมันมีรายได้เข้ามาค่ะ เริ่มจากน้อยๆอ่ะ พอเราได้เงิน เอ๊ะ มันเหมือนมันได้เงินแล้วก็เริ่มทำเยอะๆขึ้นนะคะ อันนี้คือคะน้าฮ่องกง ดินตรงนี้คือดินปรุงใหม่ค่ะ แต่นั้นเป็นดินเก่าก็ปลูกตัดขายไปได้สองสามรอบแล้วคืออันนั้นงามไว เพราะดินเป็นดินเก่าแล้ว แต่นี้เป็นดินปรุงใหม่ จะมีแกบมีข้าวปลาย แล้วมันจะทำให้ดินไม่แน่น รากมันก็จะเดินดี แล้วต้นมันก็จะอ้วนใหญ่เนี่ยลำต้นมันก็จะอ้วนใหญ่ แล้วก็นี่คือถังน้ำที่โรงน้ำเขาทิ้งไปขอซื้อเข้าใบละห้าบาท เอามาทำไว้ปลูกมะเขือ
เขาเรียกว่าถังขี้เกียจเพราะว่าปลูกทีเดียวเราไม่ต้องรดน้ำเป็นเป็นอาทิตย์ก็อยู่ได้ไม่ตายเนี่ยมันจะมีน้ำมูลไส้เดือนอยู่ในนี้แล้วก็มีไส้ทำให้มันดูดน้ำขึ้นมาเลี้ยงพืช
ยก เราจะทำแบบนี้ ไส้มันตะเกียงค่ะมันจะดูดน้ำขึ้นมาให้พืชเรา
นะ พืชมันก็จะงามแล้วมันจะเขียวอยู่ตลอดเวลา
ไม่ต้องรดน้ำ
ปลูกพริกปลูกตระกูลผักที่ว่ารากลึก
ที่มีรากลึกอ่ะ
เช่นมะเขือพริกโหระพาใบกะเพราเราไม่จำเป็นต้องไปมีที่ปลูกก็ได้เราปลูกในถังเราก็ได้กินแล้วถ้าเป็นกล่องโฟมผลเสียคือต้องรดน้ำทุกวันเพราะว่าน้ำมันจะแห้ง
แต่มันก็ผลดีอย่างหนึ่งดีกว่าเราปลูกในกระบะ เพราะว่ากล่องโฟมอ่ะมันจะเก็บความเย็นได้ดีหน่อย ถึงเราจะรดน้ำตอนเช้าล้างน้ำค้างก็จริง ที่เราต้องรดน้ำทุกเช้าอ่ะเพราะเราจะล้างใบมันจะได้ไม่เป็นราน้ำค้าง ปลูกยังงาม
นี่ก็เป็นกล่องเหลือใช้จากเราขายเห็ดกล่องโฟมที่เราเขาทิ้ง
กล่องเหลือใช้ กล่องที่ซื้อเห็ดแล้วก็ที่เขาแม่ค้าเขาทิ้งก็ขอเขามา
อ่า ถ้าเราก็ปรุงดิน เราก็ปรุงดินแล้วก็เราก็มาใส่แล้วก็เอาก้นกล้ามาเหน็บเนี่ยความงามมันจะเป็นลักษณะนี้นี่
ค่ะ
นี่เขาเรียกว่าผักกาดแก้วเริ่มจะเป็นหัวแล้วครับเนี่ยปลูกได้แค่สิบกว่าวัน
ปลูกไม่เท่าไหร่เองค่ะเนี่ยสิบกว่าวันโต
สิบกว่าวันเนี่ย
ถ้าดินดีมันก็โตไว
มันก็จะปลูกได้หลายอย่างนี่หอมแบ่งเราก็ลงได้ทุกอย่างอ่ะถ้าเรามีอ่ะเราไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่เยอะ
การปลูกแบบนี้มันดีอย่างคือว่าเราดูแลง่าย
ดูแลง่าย
หญ้าเยอะแล้วก็จะดูแลง่ายค่ะ อย่างถ้าปลูกกับแปลงอ่ะมันจะดูแลยาก เราต้องขยันทำหญ้ามัน แต่อันนี้คือ เดินผ่านเรามองเห็นแล้วก็ดึงเลยง่ายๆค่ะ อันเนี้ยมันจะดูแลง่าย
ที่สวนเราจะทำไว้สองสเต็ป
อ่า ค่ะ คือจะแบบทำให้เรียนรู้ทำแบบ
ทำแบบลงดินแล้วก็ลงกล่อง
พื้นที่ตรงไหนที่เราไม่เหมาะที่จะทำเป็นแปลงผักอ่ะ เราก็จะเอาเป็นพวกเศษวัสดุที่เหลือใช้อ่ะ มาปรุงดินใส่แล้วก็ปลูกค่ะ มันก็จะได้ไปอีก ดีกว่าเราทิ้งพื้นที่ให้มันเสียเปล่า ทุกจุดทุกมุมที่ไฉไลฟาร์มนี่คือจะต้องปลูกผักจุดตรงไหนว่างๆว่างๆนี่ก็คือทำได้หมดค่ะ เพราะว่าถ้าปลูกในแปลงลงดินเนี่ยคือหญ้าเยอะเราดูแลลำบากควบคุมวัชพืชลำบาก
หญ้าเยอะ ควบคุมวัชพืชยาก
แต่ถ้าเราปลูกในกล่องมันจะดูแลง่ายค่ะอย่างหญ้าก็ดูแลง่าย
ดูแลง่าย
พวกหนอนพวกเพลี้ยก็ง่ายค่ะ แล้วสามารถยกไปตรงไหนก็ได้ค่ะ บางคนเขาก็ซื้อแบบยกเป็นกล่องไปเลย เขาอยากเอาไปดูแลต่อเขาก็จะซื้อยกกล่องค่ะ
ในกล่องโฟมเราก็ก่อนจะปลูกเราก็หาหญ้าใบไม้เศษฟางเราก็เอามาใส่ในกล่อง
ยัง เอามาทำ รองพื้นก่อน
รองพื้นกล่องไว้แล้วเราก็เอาดินปลูกที่เรามีที่เราหมักไว้เราก็ใส่ฟางคลุมรดน้ำคราวนี้เราก็เอาต้นกล้ามาเหน็บได้เลยผักเรามันก็เริ่มโตไวขึ้นไวขึ้นคราวนี้แมลงรบกวนมันก็น้อย
รดน้ำอย่างเดียว
คราวนี้รดน้ำอย่างเดียว
เนี่ยกล่องปลูกได้ทุกผักค่ะถ้าเราปรุงดินได้ปลูกยังไงก็ได้ค่ะ
เห็นไหม
เห็นแค่สองกล่องเนี่ยเหลือกินแล้วก็ได้ขายแล้วค่ะเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ยเก็บออกทีทีละยี่สิบบาทแล้วนั่นน่ะยี่สิบบาทนี่ก็ออกทีออกทีมันก็สะสมมันก็ได้หลายบาทเอง
มะเขือราชินีเนี่ยแค่ปลูกไม่กี่ต้นเนี่ยเนี่ยเนี่ย
พอได้กินค่ะ
เนี่ยก็ได้กินเนี่ยสี่ห้าต้นเนี่ยอันนี้หมดฤดูแล้วหมดรุ่นเนี่ยผมปลูกจะไม่ปลูกพร้อมกันมันจะปลูกต้นเล็กต้นใหญ่ต้นเล็กต้นใหญ่อันนี้ต้นเล็กโตทีหลังอันนี้ต้นใหญ่หมดก่อนมันก็จะเหลือให้เรากินตลอดเนี่ย
กล้าน่ะ อันนี้คือใบแมงลักค่ะ อันนี้ปลูกไว้ข้างรั้วข้างถนนได้เลยค่ะเนี่ย มันเป็นตัวหลักของที่สวนเลยค่ะ เพราะว่าเราจะเอาไว้ใช้ในการแกงเห็ด ตลาดก็ไม่ค่อยจะมีขายค่ะแพง ก่อนที่จะมาปลูกอ่ะ ไปถามแม่ค้าแม่ค้าบอกว่าไม่ค่อยมีขายหรอกมันปลูกยากเราก็ปลูกเองเลยกลายเป็นปลูกเองก็ใช้นี่แหละค่ะที่เราหมักดินหมักเรานี่แหละเป็นปีแล้วนะคะเนี่ยต้นมันยังอยู่ดีเลยเพราะว่าเราดูแลมัน
ปลูกยาก เนี่ย ใส่ปุ๋ยหมักให้มันด้วย
ใส่ปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนเรานี่แหละดินดินมันไม่แน่นพี่สังเกต
หมูไส้เดือนที่เราหมักไว้เนี่ยแล้วก็ดินน่ะดินหมักกันแล้ว
พี่สังเกตไหมเนี่ยทุกกล่องทุกแปลงอ่ะดูดินมัน
มันจะฟู
ฟูดินไม่แน่นค่ะพี่
ดูต้นมันนี่พี่เห็นไหมเนี่ยปกติมันต้นจะโทรมนะ
นี่แหละ เนี่ยแล้วมันเป็นปีแล้วนะคะเนี่ยมันยังไม่โทรมไม่หมดเลย
ดินปลูกของเรานะครับที่แรกเราเอาหน้าดินมาผสมกับแกบขี้วัวแล้วก็รำข้าวแล้วก็ราดด้วยน้ำหมักจาวปวกสัดส่วนก็ขี้งัวสองกระสอบหน้าดินหนึ่งกระสอบแกบหนึ่งกระสอบ
มูลไส้เดือนผสมมั่ง
มูลไส้เดือนอีก
ถ้าเรามีของเราเยอะเราก็ใส่เยอะ
ถ้าเรามีเองถ้าเราผลิตเองได้นะเราก็ใส่เยอะราดน้ำจาวปวกลงไปอีกประมาณสักหนึ่งกระแป๋งเราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันแล้วเราก็หมักทิ้งไว้เอาผ้าเต็นท์คลุมไว้ประมาณสิบกว่าวันให้เกิดความร้อนแล้วเราคอยไปล้วงดูว่ามันหายร้อนหรือยังแต่ถ้ายังเราก็ปิดไว้อีกนี่การหมักดินผมก็จะเป็นแบบนี้นี่ผมจะหมักใส่วงอย่างนี้นี่เอาแกบใส่เอาแกบใหม่มาใส่นะครับเอาแกบแกบเก่านะ
เพิ่ง เราอย่าเพิ่งปลูกเราเอามาทิ้งไว้ก่อนให้มันเป็นแกบเก่า
แล้วเราก็มาเทใส่ล้อยางเนี้ย
หมักไว้ก่อน
แล้วก็หมักทิ้งไว้เอาขี้งัวทับเอาดินทับเอาฟางกบแล้วก็เอาแกบกบราดน้ำให้เปียกแล้วก็ผ้าคลุมไว้ทิ้งไว้เงี้ย ประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยถ้ามันย่อยสลายเสร็จมันก็จะกลายเป็นดินแบบนี้ครับ
นี่ค่ะ ย่อยสลายเสร็จมันก็จะเป็นดินเริ่มเริ่มอย่างนี้ได้คือจะปลูกได้เลยค่ะต้องปรุงดินให้ได้ก่อนถึงจะปลูกผักให้งามได้ค่ะเหมือนกับคนนี่แหละถ้าทำกับข้าวถ้าไม่ปรุงไม่อร่อยก็เราก็กิน กับข้าวไม่อร่อยผักเหมือนกันผักเนี่ยถ้าเราปรุงดินดีดินอร่อยผักก็โตไวไม่ต้องไปฉีดยาให้กระตุ้นเร่งอะไรมาเลยถ้าดินดีดีผักรีบโตหนีหนีพวกตัวแมลงศัตรูพืช
อันนี้คือแปลง
อันนี้คือแปลงกะหล่ำค่ะถ้าไม่เคมีจริงๆจะไม่ได้กินค่ะแต่เราปลูกอินทรีย์ทำไมได้กินเวลากลางคืนเราจะมาจับหนอนกันค่ะ
โปรดสังเกตใบกระหล่ำนะครับเห็นป่ะใบกระหล่ำจะมีจะรูนะครับเนี่ย
ใบกะหล่ำมันจะไม่สวยค่ะพี่มันจะต้องมาจับหนอนค่ะพี่
โปรดสังเกตใบกระหล่ำตอนเราปลูกแรกๆต้องมีความอดทนหน่อยนะครับคอยมายี่หนอนเพราะว่าถ้าหนอนมันกินปุ๊บ
ถ้ามันกินใจกลางปุ๊บมันจะไม่ได้เลยค่ะมันจะไม่ห่อ
มันจะไม่ห่อ แต่ถ้ามันเริ่มห่อแล้วปุ๊บเราก็หมดห่วงแค่นี้
ค่ะเนี่ยมันเริ่มเริ่มห่อเป็นหัวให้แล้วค่ะเนี่ย
แล้วเราก็เอาปุ๋ยมาใส่กกต้นละกำมือกำมือนะพี่เนี่ยปุ๋ยหมักเราอะใส่ต้นละกำมือกำมือ
ปุ๋ยไอ้นั่นมูลไส้เดือนเราค่ะ
เดือนหมักไว้หนึ่งกำมือ
ปุ๋ยมูลไส้เดือนเราที่เราเลี้ยงไว้เริ่มเป็นดอกเริ่มมีคนจองแล้วนะคะเนี่ยแปลงเนี้ยอันนี้อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะราคาต่างกันค่ะอันนี้เราตีราคาหัวละของเราได้เลยอันนี้เราขายเป็นหัวเลยค่ะของเขายี่สิบบาทของเราก็จะคิดเป็นหัวละสามสิบก็ขายได้ค่ะราคามันก็จะต่างกัน
แล้วนี่ก็เป็นกระหล่ำดอกทดลองปลูกดูว่ากระหล่ำดอกกับกระหล่ำปีมันจะอยู่ด้วยกันได้ไหมแล้วนี่บรอกโคลี่ก็ทดลองปลูกว่ามันจะอยู่ด้วยกันไหมผลปรากฏว่ามันอยู่ด้วยกันได้มีหัวด้วยตอนนี้ผลของการทดลองก็ประสบความสำเร็จแล้วเรื่องหนอนเรื่องแมลง
ปลูก อ่าบรอกโคลี ที่ดอกมันอะ เล็กๆก็ดูแลยากค่ะพี่แต่ถ้าโตแล้วอ่ะปลอดภัยแล้วค่ะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้พี่เนี่ยมันจะมีหนอน
มันก็จะไม่มี ครับ นี่มันจะมีหนอนพี่เนี่ย
เนี่ยหนอนเล็กๆอ่ะตัวผีเสื้อกลางคืนมันจะบินมาเกาะแต่เราหมดห่วงคือว่าของเรามันโตแล้วมันกินไม่ทันแล้วตอนนี้ผักเรา
เนี่ย มันจะนี่ แต่อันนี้ ตอนนี้มันโตไวมันงำพ่อดินเรามันได้แล้วครับทีนี้เริ่มเป็นหัวแล้วพี่นี่
เริ่มมีคนมาจองแล้วอ่ะเขาเข้ามาดูอ่ะ
เนี่ยตอนนี้มีลูกค้าจองแล้วการปลูกผักเนี่ยเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะขายไม่ได้นะครับขอให้ลงมือปลูกอย่างเดียวการป้องกันแมลงก็มี
เนี่ยพี่
มีน้ำหมักเหล้านะครับเอาฉีดสามวันฉีดทีนึงขั้นตอนการหมักมีเหล้าสองขวดน้ำส้มสายชูสองขวดมีผงพะโล้สามซอง
ต้องใส่ อี เอ็ม ด้วยค่ะ
อีเอ็ม แล้วก็น้ำสิบห้าลิตรหมักทิ้งไว้เจ็ดวันหนึ่งอาทิตย์ใช้ได้เลยครับเพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรเร่งด่วนแล้วก็สลับกับน้ำปั่นพริกสามวันฉีดครั้งหนึ่งเพื่อหลอกล่อแมลงไม่ให้เกิดมาวางไข่ตอนกลางคืนน้ำหมักพริกมีพริก สดก็ได้พริกแห้งก็ได้นะครับเอาสักกำมือนึงแล้วเราก็ไปต้มในน้ำร้อนเดือดๆแล้วเราก็เอามาตั้งให้มันเย็นแล้วก็ปั่นปั่นแล้วก็กรองเอาแต่น้ำไปฉีดผสมน้ำสิบห้าลิตรต่อน้ำปั่นพริกหนึ่งแก้วฉีดช่วงเย็นๆเพื่อไม่ให้ผีเสื้อตอนกลางคืนมาวางไข่สามวันแล้วก็มาฉีดน้ำหมักเหล้าขาวอีกคราวนี้มันก็จะอยู่ได้หนึ่งอาทิตย์เราไม่ต้องฉีดอีกแล้วคราวนี้ห่างไปอีกประมาณสักสิบวันเราก็ฉีดใหม่เริ่มต้นใหม่อีกก็น้ำปั่นพริกอีกทิ้งไว้อีกสามวันแล้วก็ฉีดเหล้าขาวอีกเพื่อสลับหลอกล่อให้แมลงมันงงต้องฉีดตอนเย็นๆช่วงเย็นถ้าเราฉีดตอนเช้าไม่ได้เพราะมันเจอแดดมันเจอความร้อนปุ๊บ
ค่ะ อืม
สารมันจะระเหยหนีหมด
น้ำหมักมันมีมันมีทั้งฉีดทั้งตอนเช้าตอนเย็นพี่ถ้าเป็นพวกอ่าไล่แมลงก็จะเน้นกลางตอนเย็นถ้าเป็นพวกอ่าน้ำหมักทำให้ผักหวานกรอบนี่เป็นน้ำหมักผลไม้ก็คือต้องเป็นกลางวันตอนเช้าค่ะ
อันนี้เป็นค้างบวบหอม
บวบหอมนี่จะเอาไปไว้แกงพี่มันจะสร้างมูลค่าได้เยอะมาก
ขายสดด้วย
อ่าขายสดด้วยเอาไว้แกงด้วยขายสดได้ไม่เท่าไหร่หรอกพี่แต่เอามาทำเป็นแกงเนี่ยขายได้เงินเยอะเยอะกว่าค่ะเนี่ยแล้วกินและปลอดภัยนะคะกินได้ได้มั่นใจเลยค่ะเพราะว่าของเราทำแบบอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะขวดนี้คือไว้ล่อแมลงวันทองค่ะเราจะเอาใบกะเพราอ่ะทุกเช้าเราจะตื่นมาเราจะยี่ใบกะเพราแล้วเอาใส่ไปแล้วตัวแมลงวันทองไม่ได้กลิ่นมันจะเข้าไปในขวดถ้าเราไม่ดักมันจะมาเจาะผล
มันจะเจาะทำให้ผลเราเสีย
เจาะบวบของเราเสียขวดน้ำธรรมดา
ขวดน้ำเปล่าที่เราทิ้งนะครับแล้วก็มีถุงพลาสติกอย่างหนึ่งแล้วก็มีลวดมีถุงมีฝาแล้วก็เจาะ เนี่ยเอาธูปลนไฟแล้วก็เจาะเป็นรูรูสี่ห้ารูก็พอเนี่ย
ค่ะ ทำง่ายค่ะ
ครับไม่ง่ายแล้วเราก็ทำที่
เราใช้ถุงใช้ยางรัด
แล้วเราก็มีคัตเตอร์ปาดตรงนี้ให้เป็นร่องสามเหลี่ยมหน่อยนึงไว้สำหรับยัดใบกะเพรายัดยัดลงไปแล้วก็ มันจะล่อแมลงวันทองให้มันเข้า
นะคะ
โดยที่เราไม่ต้อง
เราไม่ต้องใช้เคมีค่ะ
ฉีดยาเคมี แล้วผลผลิตของเรามันก็จะไม่เสียไม่เน่ามันก็จะลูกสวย
ลูกก็จะสวย ไม่มีแมลงเจาะเพราะเราทำตัวดักไว้แต่
ถ้าเราไม่มาใส่ปุ๊บ
มันก็ไม่ได้เสียหายเยอะ
มันก็จะเจาะเกิดการเป็นเน่าแบบนี้ทำให้ลูกลูกไม่สวย
ค่ะ
เนี่ยมันก็จะมีกองปุ๋ยหมักปุ๋ยทิ้งไว้เพื่อใส่กกพืช
ใส่มันจะมีทุกที่เลยค่ะในสวน
เราจะหมักทิ้งไว้เป็นกองกองกองไว้ครับวันไหนเราว่างเราก็จะเอาเศษวัสดุเช่นใบไม้อะไรมาทับมาสับถ้าเราไม่มีเราก็เอาขี้วัวมีเก็บมีลำถ้าเรามีขุยมะพร้าวด้วยก็ดีแต่ถ้าเราไม่มีตังค์ซื้อเราก็ไม่ต้อง
หมักทิ้งไว้ทุกที่ค่ะ เอาที่เราหาได้ง่ายค่ะ
หาได้ก็พอในสวนเราแล้วเราก็หมักราดน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยก็ได้ถ้าเรามีถ้าเราไม่มีก็ไม่เป็นไรราดน้ำเปล่าก็ได้แต่ให้ดีอ่ะเราราดจุลินทรีย์เจ้าปลวกดีกว่ามันจะใช้ได้ไวแล้วก็ย่อยสลายได้ไวขึ้น
ผักที่สวนเราจะทำให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นอีกอย่างก็คือเราจะทำเป็น เป็นอาหารนะคะจากผักที่มีรายได้แค่หลักร้อยก็จะเป็นหลักพันค่ะเพราะว่าเราเอาผักในสวนเราเนี่ยมาทำเป็นกับข้าวขายเราก็จะได้ไปอีกค่ะตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าลูกค้ากินติดใจว่าเราแกงเห็ดรวมเพื่อสุขภาพของที่ไฉไลฟาร์มค่ะตอนนี้กลายเป็นไม่พอต่อการผลิตที่เราจะมาทำขายแล้วค่ะหลักๆเลยค่ะใบนางรักนี่คือแตกไม่ทันเลยค่ะใบนางรักแล้วก็ฟักทองแล้วก็บวบที่เราไปทำแกงขายค่ะแล้วก็เน้นเลยถ้าเป็นผักแบบไปมัดขายคือคะน้าคะน้าคือจะมีความหวานกรอบกินอร่อยค่ะแล้วเราไม่เก็บแก่เราเก็บอ่อนรายได้ถ้าเป็นแกงก็ไม่ต่ำกว่า
ทอง
สองพัน ขึ้นอยู่แล้วค่ะพี่ต่อรอบที่เราไปขายต่อวันแล้วถ้าอย่างผักอ่ะถ้าเราเก็บได้เยอะยิ่งได้เยอะพี่เอาไปน้อยไม่พอขายมันต้องเอาเยอะอย่างเดียวค่ะต้องถีบตัวเองตื่นแต่เช้าเลยตื่นแต่ดึกเลยเก็บผัก
ตอนนี้ทำไปทำมานะมันจะกลายเป็นธุรกิจแล้ว <laughs> เพราะว่ามันต้องทำมากขึ้นทีแรกเราก็ไม่คิดว่าจะปลูกเป็นการค้าหรอกเราก็ปลูกไว้กินไว้ขายเล็กๆน้อยๆพอได้ไปแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วมันจะกลายเป็นธุรกิจแล้วทำงานหนักขึ้นมากขึ้นปลูกเยอะขึ้นแต่มันก็ดีนะทำให้เรามีรายได้มากขึ้นทำให้ชีวิตเราก็ ดีขึ้นแล้วก็มีอาหารการกินที่เยอะขึ้น
ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะพี่แต่ว่ามันก็คุ้ม
พออยู่ได้ไหมก็อยู่ได้สามารถทำรายได้ส่งลูกเรียนได้
ผู้ที่สนใจอยากจะมาเที่ยวชมสวนที่ไฉไลฟาร์มเกษตรอินทรีย์ก็มาเที่ยวหาที่สวนได้นะคะมาเรียนรู้หรือจะมาสอบถามจะมาดูผักของเราหรืออยากจะมากินผักสดๆเลยหรือจะมาตัดเองเลยก็ได้ค่ะติดต่อทางช่องทางของ Facebook อังคณาศรีคะเลศเป็นภาษาอังกฤษค่ะเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด ห้า หก เก้า สาม ศูนย์